สวัสดีนะครับ ผมโต่งนะครับ แอดมินแฟนเพจติวหุ้นเนาะ วันนี้ดูจังหวะเข้าทำกำไรของ tfex นะครับ เดือนเดือน H เนาะใช่ไหม H แบบนึงนะ อ่าใช่แล้วครับ S ห้าสิบ H หนึ่งสี่ นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมขอเข้าออเดอร์ก่อนนะครับ ผมมองว่าตอนนี้น่าจะเป็นจังหวะของการเปิด position long นะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวผมขอลองที่ราคา แปดสี่แปด นะครับ เคลียร์ออเดอร์แป๊บนึงนะครับ ที่ แปดสี่แปด เนาะโอเคโอเคนะครับอ่ามาดูการวิเคราะห์วิเคราะห์ของผมนิดนึงนะครับ ว่ามีถามว่าลักษณะแบบนี้ผมเข้าลักษณะในลักษณะของการสวนเทรนขึ้นไปนะครับ เพื่อหวังว่าราคาน่าจะเกิดการ rebound ระยะสั้นนะ ฉะนั้นเนี่ยราคาอาจจะพรวดลงมาหลุด low เดิมก็ได้นะครับ โอกาสมีนะ ถ้าหลุด low low เดิมบริเวณเนี่ยฮะที่ แปดสี่หก เนาะผมอาจจะ cut ออกนะครับ หลุด แปดสี่หก ผมอาจจะ cut ออกนะ มาดูการวิเคราะห์ของผมนะครับ ผมดูจากลักษณะ time frame ใหญ่นิดนึงนะครับ ผมก็ต้องเริ่มจาก time frame ใหญ่สุดนะครับ เป็น week ก่อนก็ได้ จริงๆเป็น month ก็ได้นะครับ ผมความจำไม่ค่อยดีอะครับ ก็ต้องกลับมาดูเรื่อยๆว่า time frame ใหญ่ถึงไหนแล้ว เออ time frame นู่น time frame นี้ถึงไหนแล้ว ผมดู day ดีกว่าครับ day หน้าใหญ่พอละก่อนนะอ่าดู day นะครับ ลักษณะของ time frame day เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นลักษณะของของอะไรครับ ของเทรนขาลงอย่างชัดเจนเนาะซึ่งสิ่งที่เราเห็นนะครับ ว่าช่วงที่จังหวะจังหวะ rebound ขึ้นมาเนาะเห็นไหมครับ rebound ขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมครับ ราคาก็ขึ้นไปทดสอบบริเวณไหนครับ ที่เส้น อี เอ็ม เอ สีขาวคือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนะนะครับ กระโดดแบบลอยเลยนะปุ๊บทดสอบปุ๊บแต่ไม่ผ่านเนาะฉะนั้น week นี้ก็เลยทำให้ราคาปรับตัวลงนะครับ ปรับตัวลงมา ติดกันเลยนะ ตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ อืม แล้วก็ถ้าเกิดเราดูจากลักษณะของช่วงที่มันขึ้นไปทดสอบบริเวณนี้แล้วไม่ผ่านเนี่ย มันก็ไปชนบริเวณแนวต้านของราคาเก่าเนาะ น่าจะเป็นลักษณะของ low นี้ด้วย แล้วก็ low นี้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาเส้นแนวนอนหรือกรอบ channel ในการสร้างนะครับ อ้างอิงเนาะ ผมสร้างอย่างนี้นะ สร้างแนวเทรนต้านแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ราคายังไม่สามารถเบรกผ่านเทรนต้านหลักบริเวณนี้ได้ ก็ยังมองว่าเป็นลักษณะของเทรนขาลงอยู่นะครับ ฉะนั้นช่วงที่ขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นแค่การ rebound นะครับ การ rebound เฉยนะเออนะครับ แล้วก็สร้างเส้นขนานนะครับ Create parallel line นะครับ แล้วก็ไปวางไว้จุดที่เราคิดว่ามันมีนัยยะครับ วางตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ ถ้าวางตรงนี้ผมอ้างอิงจากจุดไหนบ้างนะครับ ก็อ้างอิงจากจุด จุดนี้พวกที่มันเปิดกระโดด gap อะไรพวกนี้มันมีนัยยะเหมือนกันนะครับ เปิดกระโดด gap อะไรเงี้ย เอาไปวางที่เปิดกระโดด gap อย่างนี้ก็ได้นะ เปิดกระโดด gap หรือเป็นจุด low อย่างเงี้ย พวกที่แบบเราวางแล้วมันมันมันทดสอบกันเยอะๆอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ อ่า อย่างนี้ก็ได้ เออ นะครับ ก็วางเป็น หมายความว่าถ้าเกิดราคาหลุดตรงนี้มาก็เป็นลักษณะของสัญญาณเชิงลบอะเนาะนะครับ วางได้หมดเลยนะ ลักษณะที่เส้นที่เป็นแนวนอนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราจะรู้ว่าแนวรับถัดไปอยู่ตรงไหนก็อย่างนี้ก็ได้ เออ ราคาอาจจะลงมาทดสอบบริเวณแนวรับนี้ก็ได้นะครับ โอเคเนาะ ต่อไป ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปดูลักษณะของของแท่งเทียนเลยนะปึ๊บ เห็นว่าเนี่ยฮะ ราคาปัจจุบันเนี่ย ราคาทิ้งห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันนะครับ ฉะนั้นราคาอาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันนะ ที่ระดับราคา แปดห้าเก้า นะครับ แปดห้าเก้า อ่า ที่ระดับระดับราคา แปดห้าเก้า แล้วก็ลองหาเหตุผล support อีกว่าทำไมราคาช่วงนี้นะครับ ถึงทิ้งตัวลงมาเนาะ เออ แล้วก็ใช้วิธีการใช้ Fibo นี้ก็ได้ครับ วัดเป้าหมายขาขึ้น จาก low เลือกเลือกสักสวิงหนึ่งอะนะ สวิงนี้ก็ได้ นี่เนาะ ที่เห็นว่ามันเป็นการพักตัวนะครับ สวิงนี้ก็ได้ โอ้ย โอ้ย ใช้ยากจัง เอาใหม่ ปึ๊บ สวิงนี้เนาะ high low นี้เนาะ เออ ก็เห็นว่าราคาขึ้นไปทดสอบเรนเป้าหมายขาขึ้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พร้อมกับเกิดภาวะเคลียร์นะ เคลียร์ไหม Sto เคลียร์นะครับ ซี ซี ไอ ไม่เคลียร์นะครับ โอเคปะ ถ้าเราดู time frame เล็กก็จะเคลียร์นะ เคลียร์หมดเลยนะครับ ดูที่ หกสิบ นาทีก็ได้ครับ เดี๋ยววัดดูอีกรอบหนึ่ง หาเหตุผล support นะว่าทำไมราคาที่วิ่งขึ้นปัจจุบันก่อนหน้านั้นอ่ะมันถึงทิ้งตัวลงมาแรงนะครับ ก็ Fibo นี่ครับปึ๊บ วัดเป้าหมายขาขึ้นปึ๊บนะครับ กับ Fibo ปึ๊บ อ่า ก็ได้แถวๆนี้ อาจจะไม่เที่ยงตรงอะนะ นะครับ แต่รู้ว่าบริเวณเนี้ยเป็นการเกาะลักษณะของเกาะกลุ่มนะครับ เกาะกลุ่มไว้ แล้วก็ราคาเคยยังไงครับ break บริเวณ high นี้ขึ้นไป ถูกไหมครับ ที่ทำลักษณะของ triple top เนาะ แล้วก็มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของ impulse คลื่นห้าแล้ว เพราะว่าเกิดลักษณะของ divergence จาก เอ็ม เอ ซี ดี อย่างชัดเจนนะครับ ราคาก็เลยทิ้งตัวลงมาเนาะ เออ อ่า ดูช่วงที่ผมเปิด order buy สวนมันขึ้นไปนะครับ ก็กลาง Fibo นะครับ หาแนวรับของราคาปึ๊บ อ่า ราคาก็ไปติดแถวโซน retest ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถวนี้ เนาะ อ่าเราดูรายละเอียดที่ time frame เล็กลงไปนะครับ สิบห้า นาทีก็ได้ ห้านาทีไหมเห็นรายละเอียด วันนี้ราคาลงมาเรื่อยๆนะเนี่ย หลุด low หลุด low เดิมเดี๋ยวผมต้อง cut นะครับตรงนี้ อ่า ลักษณะบริเวณนี้ที่เราเห็นเนาะจะเป็นลักษณะของ impulse ของคลื่นห้านะครับ นะแล้วก็มีการ ปรับตัวลงมานะ ผมมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นการปรับ อันนี้ผมมองลักษณะเป็น correction เอา impulse ของคลื่นหนึ่งนะครับ เล็กๆนะหนึ่ง ย่อตัวขึ้นไปเป็นสองนะครับ แล้วก็ลักษณะเปิด runaway gap เป็น wave เป็น wave ที่สามจนถึงบริเวณนี้เลยนะ แล้วก็ดูซิว่าราคาขึ้นไปทดสอบบริเวณไหนแล้วบ้าง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ wave ที่สี่ก็ขึ้นไปทดสอบโซน retest นะครับ ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ wave ที่ห้า อ่า wave ที่ห้ามีอะไร confirm wave ที่ห้าก็เหมือนเดิมเลยครับ ปึ๊บ อ่า wave ที่ห้าก็เห็นลักษณะอะไรครับ ลักษณะที่เป็นเหมือนลักษณะของ gap เนาะ เออบริเวณนี้เขาเรียกว่า exhaustion gap นะครับ ซึ่งเป็น gap ของ Elliott Wave ของคลื่นที่ห้า นั่นหมายถึงว่าราคาต้องขึ้นมาปิด gap เสมอนะครับบริเวณนี้ ต้องดีดขึ้นมาปิดเสมอเลยนะครับ ดูสิ อ่า โอเค ผมมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของ ของ gap ของคลื่นที่ห้านะครับ เอานะครับ เดี๋ยวดูต่อเนาะ ผม ผมเชื่อว่าเดี๋ยวราคาต้องขึ้นมาปิด gap อะครับ อาจจะปิด ปิด ลักษณะ ปิด ต้องปิดมิดเลยนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ซึ่งก่อนที่ขึ้นมาปิดเนี่ยมันต้องเบรกลักษณะบริเวณฐานของ gap บริเวณนี้ให้ได้ก่อน เนาะ ถ้าเบรกได้ปุ๊บขึ้นไปปิดผมว่าไม่มีปัญหา ปิดได้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวดูต่อเนาะ ก็ gap นี่แหละครับเป็น key หลักของ exhaustion gap นะครับ เดี๋ยวคอยดูต่อนะครับ หยุดอัดวิดีโอก่อนนะ เอามาดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อถัวเพิ่มเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาดูรายละเอียดใน time frame เล็กนะครับ เห็นว่าใน time frame เล็กมันเป็นลักษณะของภาวะเคลียร์เนาะ ก็เลยไปติดดอยเลยนะครับ ที่ แปดร้อยสี่สิบแปด นะครับ ตอนนี้ แปดร้อยสี่สิบหก ยี่สิบ ผมซื้อ ซื้อถัวเพิ่มนะครับ คิดว่าแนวรับบริเวณนี้น่าจะเอาอยู่เนาะ ซื้อถัวเพิ่มที่ แปดร้อยสี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับ เออ แปดร้อยสี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ นะ เพราะว่า สัญญาณของลักษณะของ time frame เล็กเนี่ย บริเวณเนี้ยนะครับ มันเกิดภาวะเคลียร์นะ บริเวณเนี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดู ปึ๊บ เห็นไหม เออ เคลียร์จาก Sto เคลียร์จาก ซี ซี ไอ นะครับ ฉะนั้นผมมองว่า ออฟ Fibo ออกก่อนนะ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเรามองจากลักษณะบริเวณนี้ก็จะจบลักษณะของของคลื่นที่ห้านะ ใน time frame นี้นะ คลื่นที่ห้าลงมาครบปุ๊บ ต่อไปมันก็จะเป็นลักษณะของ อย่างนี้ก็ได้ฮะหนึ่ง สองบริเวณนี้เป็นสามนะครับเพราะ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่เกิดภาวะ divergence สาม ลงมาเป็นสี่นะครับผมว่าต้องมี impulse ขึ้นห้าต่อซึ่ง impulse ขึ้นห้าบริเวณนี้เห็นไหมฮะอยากตอนที่ตอนที่ผมตี channel บริเวณนี้กับบริเวณนี้เราก็จะรู้เลยว่าโซนพักอยู่ตรงไหนก็จะมาพักบริเวณนี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดมันเบรกราคาขึ้นไปนะอย่างน้อยเนี่ยมันต้องไปทดสอบบริเวณต้านนี้ก่อนที่เป็น gap ต้านเนี่ยครับปึ๊บเห็นไหมต้านนี้ก่อนถ้าต้านนี้ผ่านปุ๊บมันก็จะสามารถไปปิด gap ได้นะครับแถวๆนี้เออผมเปิด buy สวนเข้าไปนะครับอืมที่ราคา แปดสี่หกจุดสี่ศูนย์ ตรงนี้พอดีเลยโอเคเนาะดูต่อเนาะเอาละครับตอนนี้ราคาเบรกขึ้นมาเนาะซึ่งเป้าหมายถัดไปเนี่ยมันต้องขึ้นมาลักษณะของขอบ gap บริเวณนี้นะฮะถ้าเกิดเราวัด Fibo ดูนะจากนี่ถูกไหมครับ swing high swing low มาหา high นี่ปุ๊บเห็นไหมฮะเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงขอบ gap พอดีถ้าเกิด break gap ตรงนี้ไปได้อะผมว่าปิดยาวเลยนะบริเวณที่เป็น gap หลักนะครับอาจจะขึ้นทดสอบบริเวณ low นี้ก่อนก็ได้เออแถวเนี้ยซึ่งตรงกับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับคอยดูต่อเนาะผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับว่ามันจะขึ้นมาปิดได้นะครับเพราะเป็นลักษณะของ exhaustion ของ gap wave ที่ห้าเนาะโอเคเนาะผมหยุดอัดวิดีโอก่อนนะครับเอาละครับราคาได้เบรกขึ้นไปแล้วเนาะเป้าหมายนะครับระยะสั้นมองที่บริเวณ low เดิมนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราวัดแนวต้านสิของ Fibo นะครับ swing high swing low เออตอนนี้กำลังขึ้นทดสอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะว่า low เดิมบริเวณถ้าเกิดเราเอาลักษณะของบริเวณ low นี้น่าจะมาถึงอยู่นะครับเพื่อปิด gap break บริเวณนี้ขึ้นไปก็ไปปิด gap ได้อย่างสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็นลักษณะของ exhaustion gap เนาะว่า swing high swing low ถ้าเกิดว่าจาก high นี้ได้ไหมปึ๊บอืมนี่ติดที่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเพราะว่าขึ้นนะครับยังไงก็ต้องขึ้นไปปิดนะครับตรง แปดห้าสี่จุดหนึ่งหก เนี่ยผมว่าน่าจะถึงนะเนาะดูต่อเนาะตอนนี้เบรกบริเวณลักษณะของแนว gap บริเวณนี้ได้แล้วนะครับลองวัดเป้าหมายขาขึ้นบริเวณนี้สิเพราะว่าเคลียร์เกิดไหมเคลียร์เกิดแล้วเนาะราคาจะลงมาพักตัวก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นไปอืมตอนนี้ถึงเป้าหมายขาขึ้นแล้วครับของ wave เล็กอะนะสีแดงปึ๊บเห็นไหมครับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเป๊ะตรงกับ อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับแล้วราคาก็ไม่สามารถปิดเหนือได้ฉะนั้นโอกาสราคาลงมาพักมีมีก่อนนะครับลงมาพักแล้วค่อยไปต่อนะครับโอเคเนาะเป้า แปดห้าสี่จุดหนึ่งหก นะครับถ้า แปดห้าสี่จุดหนึ่งหก ได้เนี่ย take profit ออกก่อนนะครับบริเวณนี้จะดูต่อนะครับ เอานะครับ ทีเฟค ช่วงบ่ายเปิดแล้วนะฮะ ราคาก็เบรกบริเวณลักษณะของ New High ไปเรียบร้อยเลยนะครับบริเวณนี้ เนาะซึ่งเป้าหมายถัดไปเนี่ยคิดว่าน่าจะขึ้นไปปิด gap นะครับ ปิด gap ก่อนที่แปด ที่ระดับตรงนี้ก่อนนะฮะ Fibo สี สีฟ้านะครับที่ระดับ แปดห้าสามจุดสี่หก นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปที่เป้าหมายโลเดิมนะครับที่ แปดห้าสี่จุดหนึ่งห้า นะครับค่อนข้างมั่นใจนะครับคิดว่าไปถึงนะครับ เดี๋ยวคอยดูต่อเนาะเดี๋ยวผมได้จังหวะขายทำกำไรเดี๋ยวผมอัดวิดีโออีกครั้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ลักษณะของ time frame หนึ่งนาทีได้เกิดภาวะเคลียร์แล้วนะฮะ เป็นสัญญาณการพักตัวของราคาลงอะเนาะ ลองลาก trend line ดูครับ นี่เป็นแนวรับของราคานะฮะ คือจากลักษณะของ time frame เนี้ย ผมมองว่ามันครบลักษณะของห้าคลื่นแล้วนะฮะ ฉะนั้นราคาก็จะปรับตัวลักษณะเป็นของ correction ลงมาเนาะ ซึ่งเราก็เห็นไหมฮะ ก็ไปติดเทรนต้านบริเวณนี้พอดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดราคาพักตัวลงมาเนี่ย แล้วก็มีแรง ขึ้นไปต่อเนี่ย ผมว่าตรง แปดห้าสี่ บริเวณนี้น่าจะได้นะฮะ น่าจะสามารถ take profit ได้ ตอนนี้มันเกิดภาวะเคลียร์แล้วครับ ลองวัดเป้าหมายขาขึ้นสิ ถ้าผมใช้เว็บนี้ ไปหาเว็บนี้ โอ้ย ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นสีแดงได้ไหม อืม มันพยายามจะ break trend ต้านนะครับ เป้าหมายคือ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ที่ แปดห้าสาม นะผมว่า ถึง แปดห้าสาม ผมขายก่อนนะครับ ตอนนี้เบรกแล้วฮะ พักนิดเดียวแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยเนาะ มาแล้วฮะ ถ้าแตะปุ๊บผมขายเลยนะ อ้าว ย่อลงไปอีก อืม แสบจริงๆ จะดูต่อนะครับ ผมว่ามันขึ้นไปแตะอยู่อะ แปดห้าสามอะ ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ คอยดูนะครับ เอานะครับ มาดู ทีเฟค ต่อเนาะ เออ หลังจากที่ราคาขึ้นไปทดสอบบริเวณกรอบ Channel นะครับ ที่เราสร้างไว้ ทดสอบปุ๊บลงเลยนะ ลง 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 โอ้ ช่วงนี้หลอกให้ขายเลยนะครับ หลอก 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 นะครับ ทิ้งมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เบรกขึ้นไปอีกรอบแล้วครับ นั่นหมายความว่าช่วงที่มันหลุดแนวรับตรงนี้ กับช่วงที่เป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านของราคาไปนะครับ คอยดูเนาะ ผมยังมองว่า ราคาจะต้องขึ้นไปทดสอบอยู่นะครับ ที่ แปดห้าสาม นะครับ ผมมองเป้านะ เพื่อขึ้นไปปิดแกปนะครับ เนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยครับ โอเคคอยดูต่อนะครับแปดห้าสามนะ เอาละครับ ตลาด ทีเฟค เนาะ เออมาดูต่อนะครับเมื่อวาน ราคาสามารถวิ่งขึ้นไปบริเวณนี้เนาะชนกรอบ channel ถูกไหมครับ ชนกรอบ channel ของขาบนนะนะ แล้วก็น่าจะเกิดการพักตัวลงมาแต่ปรากฏว่าหลุดเทรนรับลงมานะครับอ่าหลุดลงมาปุ๊บนะครับ แล้วก็ แต่ไม่หลุดโลเดิมนะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพยายามดีดตัวขึ้นช่วงท้ายตลาดนะครับก็คือช่วงนี้ช่วงตลาดปิดนะเนาะ บริเวณนี้นะครับเออซึ่งผมมองเองว่ามองว่านะครับ ว่า key หลักใหญ่ๆของเราแล้วอ่ะก็คือเป็นลักษณะของอะไรครับ เออลักษณะของ exhaustion gap นะที่มันทิ้งไว้ปรากฏว่ามันใช้เวลาถึงสองวันนะครับก็คือเมื่อวานกับวันนี้ที่จะขึ้นมาปิดถูกไหมผมยังไม่ได้ปิด position นะครับวันนี้มาดูช้าไปนิดนึง เออนะครับซึ่งตอนนี้ราคาสามารถวิ่งขึ้นมาปิดได้เรียบร้อยแล้วนะบริเวณนี้เห็นไหมครับ เออเกินเป้าหมายของเราเรียบร้อยแล้วซึ่งเป้าหมายของเราคิดว่าน่าจะมาปิดบริเวณนี้แต่นะแต่แต่เนี้ย high บริเวณเนี้ย เห็นไหมครับปิดเลยปิดสนิทเลย ถูกไหมเออแล้วก็ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่บริเวณแถวกรอบ channel นะครับมีเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยวันรองรับอยู่ เนาะ เดี๋ยวดูต่อนะครับว่าควรจะถือต่อไหม ผมขอดู time frame ใหญ่ก่อนเนาะ สิบห้านาทีได้ไหมฮะ มันปิด gap แล้วอ่ะ เดี๋ยวยังถือต่อนะครับ ยังไม่ ปิดสถานะเนาะ ถ้าเกิดราคาหลุดไอ้สองเส้นเนี่ยนะครับ อี เอ็ม เอ สีแดงใช่ ยี่สิบเอ็ดวันกับสีม่วงหนึ่งร้อยวันผมอาจจะปิดออเดอร์นะครับ เออเพราะว่าตอนนี้เราเล่นในระบบของการสวนเทรนนะครับ โดยเราเข้าเหตุผล ที่เข้าทำกำไรเพราะว่าต้องการแค่ปิดแค่บริเวณ gap เฉยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้มันปิดเรียบร้อยแล้วแหละเห็นไหม ปิดปุ๊บเด้งพักตัวลงเลยนะครับ จะดูต่อนะครับผมว่าราคาอาจจะดีดขึ้นต่อนะ ทดสอบที่ gap เดิมเนี่ยผมอาจจะขายออกก็ได้เพราะอาจจะทำลักษณะของ double top นะครับ แล้วก็เกิดภาวะเคลียร์ราคาจะดีดตัวลง ก็ได้นะครับไปดูต่อนะครับผมยังถือต่อนะ มาดูตัว tfex ต่อนะครับยังถืออยู่นะ ยังยังไม่ได้ปิด position นะครับผมลองสร้างกรอบ channel ดู ฉะนั้นราคาเนี่ยถ้าเกิดยังยืนเหนือบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ที่ว่าเนี่ยเนาะปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมมองว่า หาต้านแป๊บนึงนะ ปึ๊บ ถ้าขึ้นไปทดสอบบริเวณ high เดิมนะครับ หรือ แถวเนี้ย เห็นไหม ที่ตรงกับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันสีไข่ๆนะครับ สีเนี่ย ผม take profit ออกแล้วนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของการขึ้นไปปิดของ exhaustion gap มันครบแล้วนะ ผมว่าเนี่ยมันปิดแล้วอะเรียบร้อยแล้ว ปิดปุ๊บเกิดแรงเทขายลงมาเลยเนาะ อืม โอเคนะครับ ดูต่อเนาะ เนี่ย ถึงห้าแปดห้าหกแถวนี้ฮะแปดร้อยห้าสิบหกแถวนี้นะ ผมขายทำกำไรก่อนนะครับ โอเคนะดูต่อนะครับ เอาละครับ มาดูตัว ทีเฟค ต่อนะฮะ ตอนนี้ อ่า สี่โมงเย็นยี่สิบนาทีนะครับ ราคาก็ได้ขึ้นไปทดสอบบริเวณ high เดิมเป็นลักษณะครั้งที่สามนะครับ บริเวณนี้เนาะ เออ แล้วก็ทดสอบปุ๊บย่อลงมาทันทีเลยนะ ผมขายไม่ทันนะครับ ผมมาขายที่ อ่า แปดร้อยห้าสิบห้า นะครับ แปดร้อยห้าสิบห้า โอเคครับ แปดร้อยห้าสิบห้า เออ ได้มาขายที่บริเวณนี้ ปุ๊บ อ่า นะครับ เอาราคาขึ้นมาทดสอบบริเวณนี้แล้วฮะ แปดร้อยห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ ผมขายหมูไปนิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามองตรงนี้ยังเป็นลักษณะของ exhaustion gap นะครับ ราคาขึ้นมาปิดผมก็โอเคแล้วอะตอนแรกควรจะมาขายตั้งแต่มันปิด ที่มันทำลักษณะของ double top หรือ triple top บริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนะ ควรจะทำอย่างนั้นแล้วนะ เออ แต่ผมขายไม่ทันจริงๆนะครับ ขึ้นทดสอบปุ๊บมีแท่งยาว strong bull หลุดยาวลงมาเลยนะ ตอนนี้ตลาด สี่โมงครึ่งนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นกำลังจะใกล้ปิดละ มันมีแรงซื้อขึ้นมานะครับ แต่ ทีเฟค ยังดำเนินต่อเนาะ ลักษณะตลาดก็เป็นแบบ sideway นะครับวันนี้เนาะ อ่า สิงคโปร์ก็ปิดนะครับ จีนตลาดจีนก็ปิดนะ เขาปิดตรุษจีนกันเนาะนะครับ ก็ตัวนี้ถือมาสองวันนะครับ ซื้อที่ Open Long นะครับ ที่ระดับราคา แปดร้อยสี่สิบแปด นะครับ แปดร้อยสี่สิบแปด แปดร้อยสี่สิบแปด นะครับ ปึ๊บ แถวนี้แหละ อ่า ตรงนี้แหละผมจำได้นะครับ แถวเนี้ยนะครับ ที่เป็นลักษณะของ Twister เนาะ พุ่งขึ้นมาแล้วก็ลงมาทดสอบ แล้วก็ผมซื้ออีกทีหนึ่งที่ แปดร้อยสี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับ เพราะว่า แปดร้อยสี่สิบหกจุด เออ จุดสี่ศูนย์ อ่าซื้อบริเวณนี้นะครับ เนาะเพราะว่าให้เหตุผลว่า time frame เล็กเนี่ยเกิดภาวะเคลียร์นะครับ ก็เลยเข้าไปซื้อ เนาะราคาก็วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งถือว่าวิ่งขึ้นเยอะเลยเนี่ยนะครับ ซึ่งผมมองอยู่แล้วนะครับ ว่ามันต้องขึ้นมาปิด gap แน่นอนนะครับ นั่นแหละแล้วก็ราคาปัจจุบันตอนนี้ที่ตลาดกำลังจะปิดเนี่ยกำลังจะขึ้นมาทดสอบอีกนะ คือแบบมีแรงซื้อ มากๆเลยอะครับ ถ้ามองระยะสั้นนะเออมองระยะยาวนะครับ จังหวะถ้าเกิดมองว่าตรงนี้เป็นลักษณะของ Elliott Wave ของคลื่นที่ ห้า มีลักษณะ exhaustion โอ้โหลิ้นพันกัน exhaustion gap นะครับ ที่จะต้องขึ้นมาปิด ฉะนั้นอะ ราคามันต้องอย่างน้อยขึ้นมาทดสอบประมาณเลเวลที่ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ กับ Fibo นิดนึงปึ๊บ เนี่ยผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นการจบลักษณะของ impulse คลื่นที่หนึ่งนะในลักษณะของภาพใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราวัด สามสิบแปดจุดสอง ใช่ไหมลองวัด Fibo ขึ้นดูนะ ดูว่าเป้าหมายขาขึ้นมันจะตรง สามสิบแปดจุดสอง หรือเปล่า ก่อนนี้ swing high swing low แบบนี้ แป๊บนะ ปึ๊บ แล้วกลับ Fibo ขึ้นไป เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ apply ก็ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็ใกล้เคียง สามสิบแปดจุดสอง ก็คาดว่าเป้าหมายของ wave หนึ่งนะครับ น่าจะไปถึงตรงนั้นอยู่นะ น่าจะนะ น่าจะนะครับ แล้วทำไมผมขายก่อนล่ะ <laughs> ผมไม่กล้าถือนะครับผมพูดตามตรง เอาเป็นว่าเรารู้ว่า key ของมันคือลักษณะของ exhaustion gap ของ wave ที่ ห้า ขึ้นมาปิด gap แค่นี้ก็โอเคละ โอเคไหม นะครับ ซึ่งบริเวณ gap มันก็จะกลายเป็นแนวต้านของมันนะ เห็นไหมพอมันชนปุ๊บแล้วมันเด้งกับมีแรงซื้อมีแรงขายต่อเห็นไหมครับ เด้งชนปุ๊บเด้งเลยเห็นไหม เออ โอเคเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวมาดูตอนตลาดปิดเนาะ นะครับ ว่าราคาจะไปถึงสามารถเบรกไปได้ไหมถ้าเกิดเบรกไปได้ผมว่าเป้าหมายที่ สามสิบแปดจุดสอง ที่กราฟ Fibo นะน่าจะไม่น่าจะไปถึงนะวันจันทร์นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ถึงก็ ก็ไม่รู้ครับ <laughs> ถ้าไม่ถึงก็ไม่รู้ก็เพราะว่ามันทดสอบตั้งหลายครั้งแล้วอะบริเวณเนี่ยเห็นไหมเออแล้วมันไม่ผ่านนะครับ อืมแต่ตามทฤษฎีมันควรจะผ่านนะ นะครับ โอเคนะตรงนี้ก็กำไรไปนะครับ อ่าถัวที่ แปดร้อยสี่สิบแปด กับ แปดร้อยสี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ เนาะไอ้สองอันเนี่ยครับด้านล่างเออตัวนี้ราคาก็วิ่งขึ้นปึ๊บปึ๊บนะครับโอเคเนาะราคาขึ้นไปปิด gap อย่างที่เราวิเคราะห์ไว้จริงๆด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวดูช่วงตลาดปิดนะครับท้ายตลาดเนาะว่าราคาจะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหมนะตรงนี้ผมผม close position เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตลาดดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ต่อนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวดูต่อนะ เอาละครับมาดูต่อเนาะสำหรับ ทีเฟค นะครับ ตอนนี้ตลาดปิดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปรากฏว่าราคาก็พยายามที่จะเบรกบริเวณที่เป็นแนวต้านของ gap ไปนะครับทำลักษณะเหมือน เหมือน triple top เนาะ ขึ้นไปทดสอบครั้งที่สามแล้วยังไม่ผ่านนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ผมมองว่ายังไม่ใช่สัญญาณขายนะ ฉะนั้นวันจันทร์เปิดมาราคาอาจจะย่อลงย่อก่อนนะครับ อาจจะย่อตัวลงนะ แล้วเพื่อขึ้นต่อก็ได้นะครับ นะ ซึ่งเงื่อนไขในการขึ้นต่อเนี่ยของราคาคือราคาที่ขึ้นเนี่ยไม่ควรหลุดบริเวณเทรนรับบริเวณนี้นะ ถ้าเกิดวันจันทร์ เปิดออกมาปุ๊บปรากฏว่าราคาหลุดแนว เทรนรับสีขาวออกมานี่ถือว่าเป็นสัญญาณขายนะครับ ถ้าเกิดมันจะขึ้นต่ออย่างที่ผมบอกนะครับ ที่ระดับเป้าหมาย Fibo สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มองว่าน่าจะเป็นลักษณะ ในการปรับ Impulse ของคลื่นที่หนึ่งที่ขึ้นไปเนี่ย กับ Fibo แป๊บนึงนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เออควรจะไปอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ของ wave ที่หนึ่งนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งเวลาเราวัดเป้าหมายขาขึ้นเนี่ย swing high swing low นะบริเวณนี้ ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นสีแดงเห็นไหมครับตรงนี้ทำตัวอย่างให้ดูแล้วเนาะทำซ้ำให้ดู อ่าเห็นไหมครับที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด เป๊ะเลยที่อ่า สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ฉะนั้นมันควรจะขึ้นไปบริเวณนั้นนะ เพื่อทำลักษณะ ของ impulse คลื่นที่หนึ่งนะครับ ของคลื่นใหญ่นะ ของ time frame นี้ time frame นี้บริเวณนี้อาจจะยังไม่ครบห้าคลื่นนะครับ ขึ้นไปปุ๊บอาจจะมีการย่อลง เพื่อทำลักษณะ correction ของ wave ที่สองเนาะ แต่ถ้าเกิดราคาหลุดลักษณะของ trend line บริเวณนี้ ก็ถือว่าเป็นแนวต้าน เป็นแนวรับของราคานะครับ ลองสร้าง แนวนี้สิ เออแนวนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านของราคาไป อืม ช่วงนี้นะจะกลายเป็นแนวต้าน ถ้าเบรกขึ้นไปก็จะถึงที่เท่าไหร่ สามสิบแปดจุดสอง อ่ะก็ประมาณนี้ โอเคเนาะ เดี๋ยวไง เดี๋ยววิดีโอนี้น่าจะเป็น case study ได้นะครับสำหรับเรื่องของ พระเอกในเคสนี้เลยก็คือลักษณะของ exhaustion gap นะครับ เนาะ ตัวนี้ถือออเดอร์อยู่สองวันนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไงจะลองอัพโหลดลง YouTube แล้วก็ให้พี่ๆนักลงทุนมือใหม่ ได้ศึกษากันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามเนาะ สวัสดีครับ